วันนี้เราจะมาทำน้ำใบบัวบกกันค่ะ
นี่ใบบัวบกที่เราทำเสร็จแล้วสดๆใหม่ๆอ่าเพื่อนๆคะ วันนี้เราจะมาเก็บใบบัวบกกันค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำน้ำใบบัวบกกันนะคะ เนี่ยค่ะ ใบบัวบกเก็บจากพามาเก็บจากต้นเลยนี่อยู่ในตามพื้นดินเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ไงใบของมัน นี่ไงใบของเขา นี่นะคะใบ นี่เลยเนี่ยใบ ใบบัวบก นี่ค่ะ แล้วก็ในคราวต่อไปเราจะมาทำน้ำโคลอฟิล ก็คือใบย่านางนะคะ ใบย่านางเรายังไม่เก็บเนาะ เนี่ยนี่ใบย่านาง ใบย่านางอยู่นี่นะคะ แต่เรายังไม่เก็บ อันนี้เรามาเก็บ มาโฟกัสที่ใบบัวบกกันก่อน ตอนนี้ฝนตก มันก็งามมากเลยนี่นะคะ นี่ นี่คือป่าใบบัวบก แล้วนี่ก็คือดอกเทียน แล้วก็ดอกหญ้านี่ค่ะใบบัวบกนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ใบบัวบก นี่ ดึงแบบนี้เลยนะคะ
สายยางรดน้ำต้นไม้ตอนหน้าแล้งนะคะ
มันอยู่ที่พื้น
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะ
ปลอดสารพิษค่ะ ขึ้นเอง เราก็จะไปทำน้ำใบบัวบกกัน
ตากแห้งแล้วทำเป็นชา เอามาชงชาก็ได้นะคะ
นี่นะคะ แต่ที่เยอะไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
เราจะใช้หนึ่งกำมือก็พอค่ะ
ที่ปลูก เก็บตามพื้นกัน เยอะมากที่สุดคือชะพูนี่ค่ะ ชะพูเดี๋ยววันหลังเราเอาไป ผัดกับ ทำอาหารแบบอื่นกันเพราะถ้าเกิดใบชะพูเนี่ยมีเป็นป่าเลยนะคะ นี่ชะพูทั้งนั้นเลย มะระก็มีนะคะ
ได้แล้วหนึ่งกำมือล้างสะอาดแล้วด้วย พร้อมที่จะไปหั่นและไปปั่นกันได้เลยค่ะ
หายยัง ถ่ายแล้ว หั่นฝอยเลยนะ
ฝนตกบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
จะปั่นง่ายๆ
เราใช้หนึ่งกำมือค่ะ ล้างแล้วก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันเลยนะคะ
อ่า
ถ้าเราไม่ปั่นใช้ตำก็ได้นะคะ
ใช้น้ำแค่ครึ่งขวดนี้ ประมาณนี้พอนะคะ ทำแบบเข้มข้น
ถ้าเราไม่ปั่นใส่น้ำมากไปมันจะไม่ค่อยนั่น
มีไข่เค็มไปห้าลูก ตรงนี้เอาไปใส่ผัดอะไรเราได้อยู่ ไข่เค็ม ไม่อยู่มากก็ มีเหมือนกันมันน้อยมันไม่ค่อยถูกใจ ใส่พริกไทยก็ได้
น้ำใบบัวบกที่พร้อมต้ม
นี่น้ำใบบัวบกที่เราปั่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำเชื่อมแล้วมาเทใส่ เราก็จะได้น้ำ คลอโรฟิลล์ใบบัวบกที่ มีคุณภาพมาก
ใส่น้ำตาลสัก
นี่ใบบัวบกที่เราทำเสร็จแล้วสดๆใหม่ๆ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ใบบัวบกมีประโยชน์มากมาย อ่านได้ที่เพิ่มเติมเลยนะคะ